สวัสดีค่ะ จิ๊บจากบริษัท SteelMetal นะคะ วันนี้พามาจัดส่งตะแกรงเหล็กฉีก XS42 จำนวน 10 แผ่นค่ะ วันนี้เราจัดส่งอยู่ที่ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะคะ วันนี้เรามาจัดส่งให้ลูกค้าเจ้าประจำนะคะ รอบนี้สั่งทั้งหมด 10 แผ่นค่ะ พี่แพ็กกับพี่โกก็กำลังยกของลงให้นะคะ การใช้งานนะคะ ตัวนี้สามารถนำไปทำเป็นรั้ว ทำเป็นประตู ทำเป็นระเบียงกันตก ทำเป็นระแนง ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ ทำฝ้า ทำเป็นรั้วกันนกได้นะคะ ตัวนี้ความหนาจะอยู่ที่ 2.3 มิลค่ะ ขนาดแผ่นเมตร 22 คูณ 2 เมตร 44 นะคะ ตัวนี้มีสต็อกสินค้าพร้อมส่งค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสะดวกเข้ามารับของได้ที่บริษัท Steel Factory ได้เลยนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจ แอดไลน์มาที่ LINE @SteelMetal ได้เลยค่ะ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ